<coughs> ขอบคุณเครดิตจากซับแปโร พร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า อ้าวอ้าวกูเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อะเออ อ้าวดูนั่นสินั่นมันซุปเปอร์ฮีโร่อ้า ชัวส ส่งเงินมาซะอีแก่ชัวส โอ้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  โอ้ไม่เห็นต้องทำแล้วเอาไข่ไปกินโอ้ ขอบคุณแม่เลย เอ๊ะเอ๊ะชัวส โอ้พวกมึงกำลังทำเชี่ยอะไรกันน่ะโอ้เดี๋ยวพวกมึงเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ ใช่แล้วมิกกี้พวกกูเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ ว้าว เป็นซุปเปอร์ฮีโร่แต่มันเป็นสารที่กูอยากเป็นไม่มิกกี้มึงไม่พร้อมกูนะกูอยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ แต่นายจะต้องกินสารอาบาลกุลุกตูสารอาบาลกุตูตูมันเป็นสารที่จะทำให้มึงเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ได้ แต่แค่ว่ามึงต้องแดกนะ แถมมันเป็นสารที่ไม่ดีอ้าว มันเป็นสารที่เหี้ยมากเลยอาบาตาคำยังดีกว่าเยอะ เอาละและกูอยากเป็นเพราะกูจะแดก อยู่เจอ โอเคมิกกี้นั่นเราจะทำให้ ขอบคุณมากเลยบูมว่าอ้าเชี่ยอะไรนะนี่เป็นสารไม่ได้พับเกิลเออ ฉีด โอ้เชี่ย เตรียมนะเอาละเราจะฉีดแล้วฮัช ฮัชฮ่าเราจะฉีดให้นานเลยนะโอเค เฮ้อกูเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้วฮ่าอย่าอู้อ่ะจิ๊กจ๊กฮู้ฮู้ฮู้ชัวส เฮ้ยบอกมาช่วยแล้วครับเดี๋ยวดึงปลั๊กออก เอ้าขอบคุณมากเลยครับซุปเปอร์ฮีโร่เฮ้ยมันจะไม่ลืมบุญคุณนี้ชัสเออแล้วเอาไงต่อวะ แล้วกูจะสั่งของใน Shopee ยังไงวะช่างแม่งเถอะ แล้วฮีโร่ก็ช่วยโลกไปอีกครั้ง เฮ้ยพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเฮ้ยมันมีแมงสาบด้วยนี่กูจะเหยียบมัน พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเด็กโอ้ก็ผมเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะคะอามินี่แต่มันโคตรเลยการเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อะมาช่วยเราเฮียมึงเล่นสารไม่ได้กูจะโทรแจ้งตำรวจ โอ้สวัสดีครับมีอะไรเหรอ มันเล่นเป็นซุปเปอร์ฮีโร่มันยานที่ดูสันอมตะคำโอ้นั่นมันซุปเปอร์ฮีโร่นี่ผมชอบจังเลย บอกเซ็นลายเซ็น <coughs> ในปืนให้ผมด้วยไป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 แอะ ก็ไม่เป็นไรไปดีกว่าโอเคผมไปแล้วนะชัวส แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่ซุปเปอร์ฮีโร่ช่วยไว้เฮียนั่นมันโจบีโจดีโจดี โอ้นั่นมันตัวตลกโจดีโจดีโจดีแม่ฮะกูจะเหยียดช่วยแล้ว อะไรที่น่าเกลียดที่สุด พระอิศวรเหรอ แม่งตาย อ้า Oh my god เว้ยกูจะกัดมึงไอ้หน้าหี เข้ามาเลยเข้ามาเลยอ่ะกูไม่กลัวละ ต่อยกูแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยอะ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ซุปเปอร์ฮีโร่ช่วยอ่ะ กูจะตบมึงใช่ไหมไม่มาฆ่าแมงสาบไม่ นี่มึงมันวายร้าย อะไรไม่เก้สู้มันมึงไม่มาซุปเปอร์ฮีโร่ได้กูก็จะกัดการมึงเพราะกูคือซุปเปอร์ฮีโร่ มา โอ้กูทานอนวันนี้ทุกคนกูรู้สึกชอบมากสแนป การกินแปลงศาสตร์อมตะคำเพื่อเป็นซุปเปอร์ฮีโร่มันไม่ดี จาก The Doctor